ของมาถึงแล้ว เราก็เริ่มจัดแจงย้ายของกันเลยนะครับวันนี้ พาช่างตุ๊มาทำฝ้ากับไฟ ย้ายของเคลียร์ของออกก่อนที่เราจะทำก็คือห้องนี้
ประมาณ
กับห้องนี้พี่ห้องคือพี่ห้องเดี๋ยวเราจะย้ายไฟตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย จะกั้นห้องทำประตู ครับเดี๋ยวตอนนี้เรา
ห้องห้องนี้ห้องนี้
อืม จะเริ่มทำงานเราก็เคลียร์ของก่อน ถอดม่านออกก่อน นี่ถอดม่านก็หมุนแค่ตรงนี้พอ ข้างหนึ่งหมุนตรงนี้อันนี้มันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันอิฐเป็นอิฐ อิฐบล็อกมันเป็นรูข้างใน แล้วตัวนี้เอาไม่อยู่ นี่เราก็ยกขึ้นเลย อุ้ยอุตุ รถอะไรสตาร์ทโอ้ยจอ ได้สตาร์ท ทานหมด โอเคตุก็จัดแจง เคลียร์จานหัวจานล่อนะ จานอะไรกี่อ่ะ <laughs> จานเอามาไว้โชว์ทำไม เราถ่ายระดับเสร็จเราก็ใส่ตัวซอย ตัวซอยอันนี้ตัวซอยสี่สิบ ฝั่งนี้ซอยหกสิบนะครับฝั่งนี้ซอยหกสิบ เราจะขึ้นโครงแล้ว เราจะยึดกลางเสา เราจะยึดกลางเสา เดี๋ยวเราก็จะได้ยิงแผ่นแล้ว ยิงแผ่นเสร็จเราก็เดินไฟหลอดไฟนะครับ โอเคครับวันนี้มาต่อ เราใส่วงกบขึ้นครูไปแล้ววงกบอันนี้วงกบนี่โอ้โหสีสวยมากเลย นี่เป็นวงกบไม้อัด กบไม้อัดนะครับอันละเก้าร้อยกว่าบาท มา งาม นี่วันนี้ วันนี้จะเสร็จฝ้าแล้วครับวันนี้ เสร็จฝ้าเหลือกั้นห้องไม้ก็เหลือกั้นห้อง เหลือกั้นห้องครับผนังเบาตัวนี้ นี่ครับสองคนผัวเมียวันละนิดวันละหน่อยเยอะ รับเหมาทั่วไทย ใส่ใจทุกคน เก่งของนะมือเยอะนี่เก่งเลย